นายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่า สิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการลงพื้นที่ในหลายๆจังหวัดทุกภาคของประเทศไทยคือความคิดที่ว่าความเข้มแข็งของฐานรากที่แท้มาจากรากฐานของเรามาจากภูมิปัญญาของเรา เมืองไทยโชคดีเรามีปราชญ์ชาวบ้านมากมายที่สะท้อนภูมิปัญญาอันล้ำลึกของคนธรรมดาเมืองไทยและคนไทยไม่เหมือนคนอื่นครับวันนี้ผมขอส่งกำลังใจไปถึงคนธรรมดาทุกคนครับคนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่แสนธรรมดาแต่อุดมด้วยความยิ่งใหญ่ของปัญญาและจิตใจทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงและร่วมสร้างความเข้มแข็งของเมืองไทยไปด้วยกัน และผมขออาสาที่จะนำความคิดจากฐานรากสู่ระดับชาติตามความมุ่งมั่นของพวกเราครับ สนธิรัตน์ร่วมสร้างอนาคตไทย